สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.ร่วมกับภาคีเครือข่ายสุขภาวะทางปัญญา 100 องค์กรจัดงานแถลงข่าว มหกรรมพบเพื่อนใจ Soul Connect Fest 2025 ภายใต้แนวคิด HUMANICE มาพบเพื่อนที่ดีต่อใจ พาคุณไป Connect หัวใจความเป็นมนุษย์ในตัวคุณ และการประชุมวิชาการระดับชาติ เครือข่ายความรู้ สุขภาวะทางปัญญา ครั้งที่ 2 หัวข้อสุขภาวะทางปัญญา 68 จิตวิญญาณการร่วมทุกข์ความหวัง เปิดพื้นที่ให้นักวิชาการ ภาคีเครือข่ายอินฟลูเอนเซอร์และประชาชน เข้ามาสร้างพื้นที่เรียนรู้ และสร้างประสบการณ์การสร้างเสริมสุขภาวะทางปัญญาร่วมกัน
ครับผมจริงๆในนามของ Frasers Property Thailand นะครับผมบอกว่าก็ดีใจที่มาเป็นส่วนหนึ่งของงาน Soul Connect 2025 ปีนี้นะครับโดยที่เราได้มีส่วนร่วมในการเป็นสถานที่จัดงานของ Soul Connect ซึ่งผมคิดว่าในแง่คอนเซปต์ของงานก็คือการที่เราจะเชื่อมโยงจิตใจและเชื่อมโยงผู้คนเข้ายังไงนะครับสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยนะครับก็เป็นพื้นที่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับเป็นสถานที่ เป็นเมืองของความเป็นมิตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากความสะดวกสบายในการที่จะเดินทางการใช้สอยในแง่พื้นที่ต่างๆนะครับผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่เราอยากจะสนับสนุนก็คือการสร้างพื้นที่ที่คนสามารถที่จะมาเชื่อมโยงกันนะครับมาใช้ชีวิตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาคนทำงานนะครับคนที่อยู่อาศัยแถวนั้นนะครับที่จะสามารถมีโอกาสที่จะเปิดใจนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกันได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในการจัดงานนะครับในงาน Soul Connect ปีนี้นะครับผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะ มาเชื่อมโยงกันนะครับมาชาร์จพลังใจแล้วก็มาเชื่อมมิตรไปด้วยกันครับ ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าทุกคนปีนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีจะมาที่งาน Soul Connect 2025 ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับระหว่างวันที่ 27 กุมภาถึงวันที่ 2 มีนา นอกจากกิจกรรมดีๆแล้วนะครับในเรื่องของความรู้ในเรื่องของเวิร์กช็อปต่างๆผมเชื่อว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้รู้จักใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเปิดใจมีเพื่อนใหม่มากขึ้นแล้วก็รู้จักกับสังคมได้ดียิ่งขึ้นครับ
ครับวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการที่อยากจะเชิญชวนนะครับให้ทุกคนนะครับมาร่วมงานที่เรียกว่า Soul Connect Fest ครับ เป็นมหกรรมนะครับที่อยากให้ทุกคนนะครับมาพบเพื่อนที่ดีต่อใจนะครับและก็ที่สำคัญคือ Connect หัวใจความเป็นมนุษย์ในตัวคุณครับความหมายของหัวใจความเป็นมนุษย์นะทุกคนเป็นมนุษย์อยู่แล้วครับแต่หัวใจความเป็นมนุษย์นั้นเนี่ยมีส่วนสำคัญก็คือการที่ได้ค้นพบว่าตัวเรามีคุณค่าและความหมายต่อเพื่อนร่วมโลกอย่างไรนะครับดังนั้นการที่ทุกคนได้มาคอนเนคกันทั้งอาจจะเป็นคนที่รู้จักและไม่รู้จักกันเนี่ยก็อาจจะมาเจอกันและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าคนต่างๆที่เข้ามานะครับจะได้มาเข้าสู่ ประสบการณ์นะครับในกิจกรรมต่างๆที่เราอยากให้สะท้อนคิดครับว่าตัวตนของเราแท้จริงคืออะไร แท้จริงอยากไปที่ไหนและเป้าหมายในชีวิตคืออะไร เมื่อเราค้นพบสิ่งนี้นะครับเราจะค้นพบว่าเราแท้จริงนั้นเราเชื่อมโยงต่อคนรอบข้างทั้งครอบครัวทั้งสังคมอย่างไรนะครับที่สำคัญก็คือเราจะใช้ชีวิตหลังจากนี้เพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความหมายให้กับสังคมไทยและสังคมโลกอย่างไรนะครับการที่เราได้เจอปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับทั้งเรื่อง PM 2.5 บางทีเราก็มองเป็นปัญหาสุขภาพครับจริงๆแล้วคือปัญหาของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมครับถ้าเราใช้แต่ระบบทุนนิยมอย่างเดียวใช้ระบบที่เป็นการตลาดและก็ทำให้เราเข้าสู่เศรษฐกิจที่ดีมากขึ้นแต่ไม่แน่ครับว่าเราอาจจะทำให้เราห่างกันมากขึ้นสุขภาพจิตแย่ลงสุขภาพกายแย่ลงนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าสุขภาวะทางปัญญาครับที่จะเป็นยาในการเยียวยาทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพสังคม ในการที่ทำให้เราค้นพบว่าปัญญาที่แท้จริงคือปัญญาที่รู้เท่าทันกิเลสในตัวเรา และแบ่งปันอยู่ร่วมกับคนรอบข้าง และสามารถที่จะมีความหมายมีคุณค่าต่อคนรอบข้างนะครับดังนั้นอยากให้ มหกรรม Soul Connect Fest นะครับที่กำลังจะจัดนี้นะครับให้ทุกคนมาร่วมกันครับมาเดินผ่านก็ได้ ร่วมกิจกรรมก็ดีชวนคนรอบข้างที่คุณรักมาค้นพบตัวตนของเรานะครับเราก็จะสามารถที่จะเข้าถึงหัวใจความเป็นมนุษย์ในตัวเรามากขึ้นนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับวันที่ 27 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 2 มีนาคมนะครับก็เป็นช่วงเวลายาวๆเลยนะครับที่อาจจะมาร่วมมีศิลปินและก็มีนักแสดงนะครับมีอาจารย์นักวิชาการหรือคนต่างๆครับที่เขารู้สึกอยากจะค้นพบตัวตนและเขาค้นพบแล้วเขาอยากจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะครับก็มาเจอกับพวกเขากันในงาน Soul Connect Fest ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับสามารถเดินทางได้ง่ายทั้งผ่านรถไฟฟ้าหรือจะมารถสาธารณะต่างๆนะครับในการที่จะมาเจอกันที่สามย่านมิตรทาวน์ครับ ได้ครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเราค้นพบว่าตั้งแต่ปี 2558 นะครับ 8 ปีผ่านไปเนี่ยคนที่มีภาวะทางจิตใจเนี่ยนะครับเป็นโรคจิตเวชต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับถึงประมาณ 2 เท่านะครับจาก 1.3 ล้านเนี่ยเป็น 2.9 ล้าน นะครับดังนั้นทำให้เห็นเลยครับว่าคนเนี่ยในงานวิจัยต่างๆก็ค้นพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนมีความเสี่ยงทั้งต่อโรคซึมเศร้าถึง 17% เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายถึง 10% นะครับ ดังนั้นหมายความว่าคนเนี่ยในยุคของโลกาภิวัตน์และทุนนิยมเนี่ยนะครับมันจะมีความเหลื่อมล้ำที่ห่างกันมากขึ้นครับคนรวยจะยิ่งรวยมากขึ้นคนจนก็จะจนมากขึ้นเช่นกันนะครับคนมีหนี้ก็มีหนี้สินที่มากขึ้น ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้สังคมเห็นครับว่ามีความที่เปรียบเทียบกัน แล้วคนที่เขามีน้อยกว่าอาจจะมีความทุกข์รู้สึกว่าด้อยค่า รู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่าในสังคมนะครับ แต่จริงๆแล้วเราอยากเห็นครับว่าทุกคนในสังคมมีคุณค่าในตัวของเรานะครับ เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่มีมากกว่าก็เอื้ออาทรที่จะมาดูแลซึ่งกันและกัน การที่โซลได้คอนเนคกัน คือจิตวิญญาณของเราเป็นจิตที่ใหญ่ นะครับ เป็นจิตที่เอื้ออาทรและสามารถเชื่อมโยงเข้าใจซึ่งกันและกัน จะทำให้เกิดสังคมที่เอื้ออาทรมากขึ้นนะครับ และปัญหาของสุขภาพจิต ความเหลื่อมล้ำต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมก็จะดีขึ้นครับ เพราะเมื่อคนเข้าใจกันมากขึ้น ดูแลเยียวยาจิตใจกันมากขึ้นนะครับ เขาก็จะรู้สึกว่าเหงาน้อยลง โดดเดี่ยวน้อยลง การที่จะมาซึมเศร้ารู้สึกถูกทอดทิ้ง หรือการฆ่าตัวตายก็จะลดลงด้วยครับ มันเป็นความเชื่อมโยงระหว่างสุขภาวะทางปัญญาที่เห็นถึงตัวตนของเราเชื่อมโยงกับสังคม ผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมนะครับ น่าจะทำให้สุขภาพจิต สุขภาพกาย และสุขภาพสังคมในภาพรวมดีขึ้นด้วยครับ จริงๆผมคิดว่าอยากเชิญชวนคนทุกกลุ่มนะครับ เพราะว่าคนที่พร้อมครับ คนที่รู้สึกว่าฉันรู้สึกอยากจะมา คอนเน็กจิตวิญญาณกับคนอื่นครับ อยากจะเชิญชวนมามากที่สุดครับ และเมื่อเราค้นพบตัวเองแล้ว เราสามารถจะไปแชร์กับคนรอบข้าง ไปแบ่งปัน เริ่มจากเรียนรู้ที่ตัวเราครับ และเริ่มจากการแบ่งปัน มองอย่างเข้าใจความเชื่อมโยงของสังคมและโลกใบนี้ เมื่อเราเข้าถึงตัวตนของเรา เข้าถึงจิตใจผู้อื่นนะครับ และเราสามารถแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ของเราได้นะครับ สังคมไทยก็จะน่าอยู่เพิ่มขึ้นครับ